สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเอ่ยถึงคุณลุงพลคุณป้าแตนนะคะ แล้วก็แฟนคลับหรือ FC คุณลุงคุณป้านะคะ ก็ทำความเข้าใจนิดนึง ที่หนูเข้ามาตรงนี้ หนูไม่ได้มาด้วยหารายได้นะคะ แต่มาด้วยบัญชาสวรรค์ คือพ่อปู่ฤาษีพระพรหมแล้วก็ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 พระองค์รับสั่งว่าให้ทำงานต่อจากพ่อที งานพ่อยังไม่เสร็จนะคะ หนูก็เลยเข้ามาตรงนี้ ที่จริงหนูก็ไม่ได้เข้ามา หนูก็โดน เสด็จพ่อร.9ดุอยู่ หลายเดือนนะคะ ฝ่าจะเข้ามาทำ YouTube ที่จริงหนูก็โพสต์เป็น คลิปแมวบ้าง ทำห่อหมก ทำอะไรเล่นๆกับลูกนะคะ ไม่ได้คิดจะเข้ามาทำ YouTube นะคะ ก็เป็นช่องเดิมค่ะ ภาพรก็มีคนติดตามอยู่ 7,500 คน ก็ปิดไปแล้วนะคะ ละเมิดลิขสิทธิ์ ก็เล่าให้ฟังนะคะ บางคนก็กลัวว่าหนูจะไปแย่งคุณลุงจากคุณป้านะคะ ทำความเข้าใจนะคะ หนูมีสามีแล้วหนูก็มีลูกนะคะ ลูกหนูก็น่ารัก ทีนี้ หนูก็จะบอกว่าหนูก็ต้องทำงานของพ่อให้เสร็จเหมือนกัน หนูกับคุณลุงพลยังไม่ได้เจอกัน กับคุณป้าแตนก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะ 3 ปี ยังไม่เคยเจอกัน แต่ด้วยรับงานสวรรค์ลงมาก็เลยต้องทำให้เสร็จ แต่ว่างานของหนูอ่ะ หนูก็พูดตรงคนก็ไม่ชอบ แต่ทีนี้พอพูดไม่ตรงก็ตีความหมายกันไม่ได้นะคะ ก็สถานที่จัดเก็บประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง ประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง สถานที่รองรับน้ำท่วม อนาคตล่วงหน้า 10 ปี จัดหางานให้ ชนบทได้มีงานทำไม่ต้องอพยพเข้ามากรุงเทพ ไม่ต้องเสียค่าเช่าห้องนะคะ ไม่ ต้องเสียค่าเช่าห้อง ไม่ต้อง ซื้อกินนะคะ แล้วบางคนทำงานแล้วเช่าห้องด้วยจ่ายค่าอะไรต่ออะไรแล้วมันไม่เหลือ เวลาเดินทางกลับบ้านก็ต้องใช้เงิน บางคนมีเงินกลับไปให้พ่อแม่ บางคนกลับไปให้พ่อแม่หาเงินให้กลับมากรุงเทพ พระเจ้าอยู่หัวพระองค์เป็นห่วง แล้วก็เป็นห่วงเรื่องน้ำ พระองค์ก็เตือนย้ำๆว่าเรื่องน้ำนะลูก แล้วเมื่อ2 วันนี้เขาก็ ค้นพบสาร อะไรนะซีเซียมหรืออะไรหนูก็เรียกไม่ค่อยถูกนะคะ ก็อันตรายกับน้ำ ดีนะที่ประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 พระองค์ขุดสถานที่เก็บน้ำไว้เยอะนะคะตอนนี้ ก็ดีใจแล้วก็ อยากให้ลุงพลนะคะทบทวนนิดนึงตอนที่พระพรหมเสด็จลุงพล ไปร้องเต่างอยใช่ไหมคะ ก็ พอเรียกอยู่พักหนึ่งคุณลุงก็ไม่ได้กลับมาไม่ได้มองน้องชมพู่ก็ร้องไห้คุณลุงก็นอนหันหลังน้องก็เอามือเขย่าหัวไหล่พ่อพ่อพ่อ น้องเรียกแบบนี้หนูไม่รู้เป็นพ่อลูกกันหรือเปล่าถ้าหนูพูดผิดขออภัยด้วยนะ ก็ เรียกลุงพลใช่ไหมเขาเรียกลุงพลหนูก็ขอโทษนะคะหนูก็ติดปากไปนิดนึง แล้วก็ น้องก็เสียใจเพราะน้องเสียใจว่าพ่อไม่หันกลับมาลุงไม่หันกลับมา พอไม่หันกลับมาเสร็จน้องก็เสียใจน้องร้องไห้ทุกวัน หนูก็เลยส่งน้องไปอยู่กับคุณแม่คุณแม่สาวิตรีนะคะแล้ววันนั้นคุณแม่สาวิตรีก็ดีขึ้นพอคุณแม่ดีขึ้นคุณลุงก็ลงจากเต่างอยใช่ไหมคะแล้วก็ยังมาแห่พระแห่พญานาคก็เห็นแล้วว่าเป่าสังคว่ำหน้านะเป่าสังคว่ำหน้าแล้ว ก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมหัศจรรย์แล้วหลังจากที่แห่พระมาเรื่องพญานาคใช่ไหมคะหนูไม่รู้ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง แต่ที่แน่ๆวันที่คุณลุงลงจากเครื่องบินนะคะ คุณลุงก็รู้สึก รับรู้พลังงานได้นะคะก็เลยทำคลิปไปปลอบคลิปหนึ่งนะคะที่มีดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็ทำคลิปไปให้ จะได้หายเครียดนะคะก็ทำคลิปไปจากที่คนเขาด่ากันประนามกันนะคะที่ทำงานก็ด่าหนูก็ต้องไปด่ากลับเหมือนกันหนู ก็เหมือนไม่รู้ทำไมต้องเดือดร้อนแทน ไม่รู้ว่าเป็นงานของร.9อะค่ะ ก็เลยทำคลิปไปที่มีดอกกุหลาบบางคนเห็นคลิปของพระพรก็จะจำได้แล้วลุงพลก็จะดีขึ้นหนูก็ปลอบไปว่า นึกว่าพระเจ้าอยู่หัวเสด็จหรือว่าพระราชินีเสด็จเห็นทหารมารับเพียบเลยซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นการแสดงของคุณลุงหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงอะนะคะซึ่งมหัศจรรย์มากแล้วคุณลุงไม่มีอาวุธแต่ตำรวจมาล้อมบ้านกันโหเยอะมากซึ่ง คือไม่เข้าใจว่าอันนี้มันเป็นการแสดงหรือว่าเป็นเรื่องจริงลุงพลคนหนึ่งไม่มีอาวุธ แต่ตำรวจต้องมาล้อมบ้านเยอะขนาดนี้ถ้าประเทศไทยใช้กำลังเยอะขนาดนี้ก็ดีนะคะแปลกดีอะ คือที่เข้ามาน่ะพ่อ พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ไม่อยากให้แพะไม่อยากให้มีแพะ นะคะในประเทศไทยอีกคนจนคนไม่ผิดท่านก็ไม่อยากให้ติดคุกนะคะ ลุงพลผิดไหม หนูก็แคลงใจนะว่าลุงพลทำไหมแต่วันที่คุณลุงออกมาสาบาน เต็มๆอะค่ะครั้งที่หนึ่งคุณลุงสารภาพว่าคุณลุงไม่ดีคุณลุงมันชั่วคุณลุงมันเลวนอกใจเมียนึกออกไหมคะทำให้คุณลุงดังกินข้าวจานละ500,000วิวนะคะนั่นดังครั้งที่หนึ่งจากสารภาพ ใครก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะอยากหมดเคราะห์หมดกรรมก็ตะโกนดังๆออกมาเลยสารภาพให้คนได้ยินเยอะๆทั่วโลกยิ่งดีนะคะ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือคุณลุงจุดธูปกลับหัวใช่ไหมคะแล้วก็สาบานถ้าหากว่าเป็นคนที่ฆ่าหลานชมพู่ก็ให้มีอันเป็นไปคุณลุงพูดแบบนี้อ่ะก็กระตุ้นความเชื่อมาได้ ทีนี้ มาที่พระพรหมก็แล้วกันพูดเยินเยอะเดี๋ยวคนฟังเขาจะรำคาญ ก็พระพรหมท่านให้โชคนะคะแต่ถ้าคุณลุงไปทางพญานาคซึ่งมันเป็นงูสีดำที่เขาเสกมาจากคนบางคนนะคะปลอมตัวมาเป็น จุดๆๆนะคะใครจะนับถือหนูก็ไม่อยาก เขาเรียกว่าไม่ลบหลู่ดีกว่านะคะ แต่จะเห็นว่าคุณลุงมาหันมาทางพญานาคคุณลุงต้องมือแตก เท้าแตกนะคะต้องเหนื่อยต้องผอมต้องดำแต่คุณลุงอยู่กับพระพรหมคุณลุงก็มีออร่าใส่เสื้อมาตี้พีซจับมือกันทำธุรกิจนั่งเก้าอี้เป็นบอสนั่งห้องแอร์แล้วก็น้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะแพ็คของส่งของ รับสั่งสินค้าก็มีรายได้เข้ามาเยอะแล้วก็อยู่ในห้องแอร์ก็สบายนะคะ ก็มองไปตรงนี้ก็คือดูแลงานดูแล ธุรกิจก็คือตามที่พ่อหลวงสั่งว่า ให้มีงานทำให้สบายกันนะคะอาจจะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ดูแลพ่อแม่แล้วก็ไม่ต้องซื้อผักกินไม่ต้องเช่าห้องนะคะก็ช่วงที่เป็นบอสพระพรหมก็หนุนอยู่แต่พอคุณลุงไม่เอาพระพรหมแล้ว ก็กลายเป็นมาเอาที่เห็นนะคะ ก็คงไม่ได้พูดอะไรนะคะก็อย่างที่เห็นว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนจริงใจกับคุณลุงแค่ไหนนะคะคุณลุงร้องไห้มาเป็นปีๆน้องชมพู่ก็ร้องไห้เป็นปีนะคะ2 ปีด้วยซ้ำ หนูก็ พยายามจะออกจากการทำ YouTube เกี่ยวกับคุณลุงแต่หนูก็ไม่รู้ว่ามีสิ่งบางสิ่งดึงกลับไปตลอดเวลา ทีนี้พระพรหมท่านให้โชควันที่ตั้งศาลน่ะเดี๋ยวหนูเคลียร์ให้หมดเลยศาลหลังแรกพระพรหมอยู่คุณลุงก็ดีแต่คุณลุงไปต่อบ้านยื่นครั้งที่หนึ่งด้านหน้านะคะด้านหน้ายื่นปิดทางทางแทบไม่เหลือเลยด้านที่สองคือข้างบ้านที่ต่อบ้านค่อมต้นไม้นะคะและที่สามก็คือโรงรถที่ยื่นออกมาแล้วบังพระพรหมออกไม่ได้พอจอกทางโน้นก็ติดงูพญานาคของท่านและออกนี้ คือทำงานไม่ได้แล้วพระพรหมหลังเก่านะคะเพราะคุณลุงต่อลงรถยื่นออกมาทำให้พระพรหมทำงานไม่ได้คุณลุงก็เลยต้อง อพยพถ้าคุณลุงไม่ปิดโรงรถด้านหน้าไม่ต่อชายคายื่นออกมานอกรั้ว คุณลุงจะไม่เสียเงินจะไม่เดือดร้อนแล้วก็อยู่อย่างมีความสุข แล้วก็ อะไรอีกนะอ๋อแล้วก็ต่อ2ชั้นขึ้นไปนอนคนเดียวเห็นนอนกอดหมอนอยู่เนาะก็ดูตลอดนั่นแหละ ก็คือต่อบ้านผิดแบบพอหนูทักเข้าไป ลูกทีมอ่ะที่หายไปเขาก็ด่าสวนมาเยอะเลยหนูบอกว่าคุณลุงอย่าทำรั้วเดือน7นะคุณลุงอย่าปลูกบ้าน อะไรที่วังเยี่ยม เดือนนั้นนะไม่ได้นะแอชิดก็ด่าหนูหลายๆคนก็ด่าหนูหนูก็เสียใจคือที่หนูบอกเนี่ยหนูหวังดีนะคะก็เลยบอกว่าดูฤกษ์ปลูกบ้านนิดนึงในพรหมชาติเดี๋ยวนี้หาใน Google ก็มีแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้พระพรหมองค์นี้ให้โชคนะคะก็ดูตามนี้เลย ก็งวดก่อนนั้นให้147 741 1417แล้วก็ งวดแรกเลยที่ทำศาลพระพรหม ก็ให้ที่พื้นที่แอชชัยขัดพื้นก็เป็น195 159แล้วงวดที่แล้วก็ให้อีกนะคะก็ แต่ว่า3ตัวไปอยู่ด้านหน้าของรางวัลที่1แล้วก็ ข้างหลังก็มีอยู่นะคะก็ ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องหวยแล้วนะคะเพราะว่าก็ รู้สึกว่า3ปีหนูต้องมานั่งเฝ้าโทรศัพท์ดู งานของเสด็จพ่อร.9ถ้าคุณลุงไปได้ดีหนูก็คงไม่เข้ามาตรงนี้แต่พอคุณลุงลงมาเห็นมือแตกเท้าแตกแล้วก็ต้องตากแดดต้องรื้อบ้านแล้วรื้อบ้านอีกก็กังวลตั้งแต่เห็นย้ายออกมาจากกกอกนะคะก็เป็นห่วงอยู่เพราะว่า ข้างบนรับสั่งอะไรมาก็ต้องให้เสร็จเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนูกลับสวรรค์ไม่ได้ประมาณนี้นะคะโชคดีมีความสุขกราบขอโทษแฟนคลับลุงพล FC ลุงพลทุกคนนะคะไม่ต้องห่วงนะคะหนูมีสามีกับลูกแล้วสวัสดีค่ะ